สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายนะครับนะเช่นเราตื่นมานะต้องทำอาหารนะโดยเฉพาะนะท่านสุภาพสตรีนะครับหรือบางสุภาพบุรุษนะครับก็สามารถทำอาหารได้เหมือนกันนะในยุคสมัยนี้ ชีวิตที่เรียบง่ายประจำวันนะอย่างเรื่องของการนะทำงานบ้านนะการปรุงอาหารเองนะครับทำอาหารเองเนี่ยหลายคนนะครับหลายบ้านไม่ว่าหญิงหรือชายจะมองว่าโอ้มันน่าเบื่อนะมันเป็นอะไรที่ไม่อยากทำน่าเบื่อนะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันนะครับว่าทำทุกวันนะที่เรียบง่ายเนี่ยให้เป็นความสุขได้อย่างไร ว่าหลายท่านก็จะรู้สึกแบบนี้นะครับนะตื่นมานะโดยเฉพาะวันที่ต้องมีภาระรับผิดชอบนะหุงหาอาหารทำอาหารให้ สามีหรือว่าลูกๆทานนะก่อนไปเรียนหนังสือนะกลับมาเรียนหนังสือกลับมาจากการทำการงานนะหลายท่านก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเป็นอะไรที่งานน่าเบื่อไม่มีความสุขนั่นเอง ทั้งที่จริงๆแล้วควรจะมีความสุขนะครับ รวมถึงอย่างอื่นด้วยนะ นะนอกจากจะเรื่องของการหุงหาอาหารทำอาหารแล้วเนี่ยนะเรื่องของการ พวกทำความสะอาดนะครับนะงานทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะเป็นงานที่หลายคนก็บ่นเหมือนกันว่าน่าเบื่อ นะอย่างเรื่องของ เอ่อการซักผ้าใช่ไหมการรีดผ้านะการตากผ้าการเก็บผ้าเนี่ยนะก็เป็นงานที่หลายคนก็บ่นว่าเบื่อน่าเบื่อ นะ เพราะฉะนั้นงานต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดได้ฟังนะครับเป็นงานในชีวิตประจำวันเลยนะการหุงหาอาหารทำอาหารให้ครอบครัวทาน นะยิ่งยุคสมัยแบบนี้นะครับซื้อทานข้างนอกเนี่ย อาจจะแพงแล้วก็คุณภาพอาหารไม่ค่อยดีเพราะว่าข้างนอกเขาก็จะลดต้นทุนการผลิตนะเพราะฉะนั้นทำทำอาหารกินเองเนี่ยนะนอกจากจะประหยัดแล้วก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ปลอดสารพิษนะดีกว่าด้วยนะเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันเนี่ยของคนที่เป็นแม่บ้านนะพ่อบ้านเนี่ยนะก็จะมีกิจวัตรแบบนี้ครับหุงหาอาหารให้ครอบครัว นะซักทำความสะอาดเสื้อผ้ารีดผ้านะตากผ้าเก็บผ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับหลายคนก็รู้สึกว่าโอ้มันน่าเบื่อ นะนอกจากนี้ก็ยังต้องทำความสะอาดบ้านอีกนะไม่ว่าจะเป็นกวาดถูบ้านนะเช็ดบ้านนะครับนะบางคนก็เลยบอก ทำงานนอกบ้านก็จ้างคนใช้ซะเลย นะก็บางคนก็บอกโอ้โหเศรษฐกิจแบบนี้จ้างคนใช้ก็ไม่คุ้มอีกเห็นไหมครับ มันมีเรื่องให้คิดมากมายนะว่าชีวิตที่เรียบง่ายประจำวันอย่างเงี้ยเช่นในสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันใช่ไหมฮะนั้นห้าวันเนี่ยต้องตื่นมาหุงหาอาหารซักรีดเสื้อผ้าตากผ้าเก็บผ้าทำความสะอาดบ้านเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าโอ้โหหมดไปเบื่อรอแต่เสาร์อาทิตย์ หรือว่ารอปิดเทอมเด็กๆนะลูกนะครับ หรือว่าในหนึ่งปีเนี่ยนะไปฉลองเทศกาลใหญ่ๆนะจะเป็นปีใหม่นะตรุษจีนนะครับหรือเทศกาลวันหยุดยาวๆเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยว จึงจะเจอความสุขสักทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ในเจ็ดวันเนี่ยห้าวันเป็นโอ้ชีวิตที่น่าเบื่อ นะต้องหุงหาอาหารทำอาหารซักรีดเสื้อผ้าตากผ้าเก็บผ้า นะครับทำความสะอาดบ้านมันน่าเบื่อ บางคนก็เลยไม่มีความสุขเจ็ดวันไม่มีความสุขไปห้าวันแล้วรอเสาร์อาทิตย์ นะเสาร์อาทิตย์ไปข้างนอกนี่รถติดอีกนะครับนะคนแน่นอีกตามห้างอีกก็เบื่ออีก ส่วนก็คือเจ็ดวันเนี่ยอาจจะมีไม่ถึงหกวันหรือเปล่านะที่หาความสุขไม่ได้เลยนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันว่าทำยังไงนะทำทุกวันที่เรียบง่ายให้เป็นความสุข สตินั่นเองนะถ้าเราทำการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะงานบ้านหุงหาอาหารซักรีดเสื้อผ้านะตากผ้าเก็บผ้าทำความสะอาดบ้านมีสติเคลื่อนไหวกายอยู่นะก็เรียกว่า มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ก็คือการเคลื่อนไหวกายในการทำการงานทั้งหลาย หรือว่าถ้าไม่ได้ทำการงานทั้งหลายดูลมหายใจเข้าออกอานาปานสติ ก็เป็นการมีสติอยู่ที่ปัจจุบันสตินี่แหละครับนะเมื่อมีปัญญาก็เกิดก็จะเห็นความสุขจากหน้าที่จากความรับผิดชอบนั่นเองนะมันความสุขง่ายๆนะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยก็มีความสุขได้นะถ้าเรามีสติ นะอยู่ทุกเมื่อปัญญาก็จะเกิด นะแล้วเมื่อถึงเวลาทานอาหารกินอาหาร นะก็เรียกว่าก็เกิดความสุขอีกแบบหนึ่งนะเขาเรียกว่าความสุขจากการกินการเสพนะเขาเรียกว่ากามสุข รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่ถ้าเกิดคนเราขาดความสุขนะที่เป็นความเรียบง่ายจากการมีสติปัญญา จากการมีศีลห้าเป็นปกติมีสมาธิเป็นปกติ นะเรามัวแต่เสพสุขจากความสุขจากการเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรอวันหยุดยาวๆการได้ท่องเที่ยวนะไปที่อื่นคืออยู่บ้านไม่มีความสุขนะต้องออกนอกบ้านนะไปท่องเที่ยวในสถานที่แปลกใหม่ นะมีอะไรที่เสพทางตาทางหูจมูกลิ้นกายเรียกว่าความสุขเนี่ยก็เรียกว่าติดความสุขอยู่ในเรื่องของกามสุขนั่นเองหรือว่าให้รางวัลชีวิตกับตัวเองด้วยการซื้อพวกวัตถุสิ่งของนะก็เรียกว่า เกิดเป็นวัตถุนิยมขึ้นมาบริโภคนิยมขึ้นมานั่นเองต้องระมัดระวังนะครับ หรือบางคนบอกว่าโอ้ยอยู่บ้านเนี่ยชีวิตประจำวันเรียบง่ายนะภาระรับผิดชอบเรื่องของหุงหาอาหารนะซักรีดเสื้อผ้านะตากผ้าเก็บผ้านะทำความสะอาดบ้านไม่มีความสุขต้องไปปฏิบัติธรรมนะบางคนก็ติดการปฏิบัติธรรม เชื่อว่าต้องปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ปฏิบัติธรรมตามวัดวารามจึงจะมีความสุขอีกนะ ซึ่งจริงแล้วความสุขมันสามารถเกิดได้ทุกกาลสถานที่ถ้ามีสติ พระธรรมแท้ๆนี่ก็คือพระธรรมอยู่ในจิตใจสติ เมื่อมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีศีล ก็จะเกิดความเป็นปกติสุข เกิดความสงบสุขขึ้นตลอดเวลา ไม่ใช่เฉพาะการเจริญสมาธินะ ไปสถานปฏิบัติธรรม ไปวัดวาอารามอย่างเดียวนะครับ อยู่บ้านเรือนก็มีความสุขได้ ถ้าเราเข้าใจการเจริญสติภาวนานะ มีสติอยู่ในทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนนะ แม้แต่ทำการงานของบ้านนะ เช่นเรื่องของการหุงหาอาหาร ทำอาหาร ปรุงอาหาร การซักรีดเสื้อผ้านะครับ เก็บผ้าตากผ้า ถ้ามีสติอยู่ นะ ถ้า รู้สติอยู่ในการเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน นะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านเรือน ในชีวิตประจำวันนี่แหละ ในทุกวันนี่แหละ ก็สามารถเกิดความสุขได้ จากการทำหน้าที่ ความเป็นปกติสุขจากศีล ความสงบสุขจากสมาธิ แล้วก็ปัญญานะที่รู้หน้าที่ นะ ก็จะเห็นว่าเราทำหน้าที่ดีแล้วพร้อมแล้ว บุญกุศลนะทำได้ทุกการสถานที่ได้ทุกเมื่อ นะครับ เช่นเดียวกับนะคนที่ไปเรียนหนังสือนอกบ้าน นิสิตนักศึกษา หรือคนไปทำการงานนอกบ้าน ถ้าเรามีสติอยู่ในการเคลื่อนไหว ในการยืนเดินนั่งนอน ในการขับรถมีสติ นะ เราก็สามารถมีความสุขได้ในทุกวันนะครับ แม้ข้างนอกเนี่ยจะมีความวุ่นวาย แต่ใจเรานะมีศีล มีสมาธิ มีปัญญาอยู่ ก็ทำให้จิตมีความเป็นปกติสุขอยู่ได้ มีความสงบสุขอยู่ได้ แล้วก็สามารถปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้มาก มาโฟกัสที่หน้าที่ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียน นะ การทำการงานนอกบ้าน หรือการเป็นพ่อบ้านแม่บ้านอยู่ในบ้านเรือนที่มีหน้าที่ในการทำชีวิตในทุกวันที่เรียบง่าย หุงหาอาหาร นะครับ เอ่อ เรื่องของซักรีดเสื้อผ้านะครับ นะ ตากผ้าเก็บผ้านะ ทำความสะอาดบ้าน เราก็สามารถ มีความสุขได้ หายใจเข้า หายใจออกก็มีความสุข เพราะเราทำหน้าที่ที่ถูกต้อง อยู่บนวิถีทางสายกลางนะครับ ศีล สมาธิ ปัญญา หายใจเข้า หายใจออกก็มีความสุขนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำแบบนี้ไม่เป็นเนี่ย ก็จะนับวันเวลา เมื่อไหร่วันหยุดในหนึ่งสัปดาห์นะครับ เมื่อไหร่วันหยุดจะได้ไปเที่ยว เมื่อไหร่เทศกาลยาวจะได้ไปเที่ยว มันความสุขของคนจำนวนมาก จึงนับวันได้เลยใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งต่างจากคนที่เจริญสติภาวนา อาจจะเจอความทุกข์เข้ามาได้แป๊บหนึ่งนะ เมื่อมีสติเกิดขึ้น ปัญญาทำงานนะ ความสุขก็จะเกิดง่ายนั่นเองนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ